กุ้งกับหมูสามชั้น จุ่มลงไป ฮ้อนๆจุ่มลงไปในน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้แม่อีพิมพ์ <laughs> ใช้เป็นจิ้มสุกี้ก็ได้กินกับหมูกระทะก็เลิศค่ะ รสชาตินัวๆ แซ่บจัดจ้าน เพิ่มกระเทียมแล้วก็ ผักชีฝรั่งค่ะ นี่แหละแซ่บเลย คำแล้วฮู้ฮู้ฮู้ เอากุ้ง กับหมูสามชั้น จุ่มลงไป ฮ้อนๆจุ่มลงไปในน้ำจิ้ม ลอง แซ่บ ลงโต เลิศ ก่อนปีใหม่นี่ ช่วงปีใหม่นี่ จัดไว้ตุนไว้พี่น้อง กินหมูกระทะเหลือๆมื้อต่อไปก็เฮ็ดสุกี้ พิมรี่พายขายทุกอย่าง แม่อีพิม <laughs> จ้ะ แซ่บ คือว่าหยังสิ บ่ได้ จุ้ง อย่างที่บอกเวลากินหมูกระทะเจ้ยมักกินแต่หมูสามชั้นพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง จุ่มลงไป ตะเกียบนี่เด้อสิได้ซื้อใหม่อยู่เด้อ สิไปซื้ออยู่เมืองไทยพุ่นล่ะตะเกียบเนี่ย <laughs> ค่ะ ต่อกันเลยนะคะ เบิ่งอ่อนซ้อนน้ำบ่เดี๋ยวนี้ หมูสามชั้น เน้นๆ ผัก อร่อยก่อน ยอดฟักแม้วผักหวานแครอทค่ะขึ้นช่าย เอาอ้าว หมู ฮอทดอกยังไม่อยากกินคำนี้ น้ำจิ้มหวดลงไปค่ะ ฮอน <laughs> แซ่บ กินทีละสองตอนไปเลย บ่มีคนหยาดแต่ว่าเป็นคนกินโตม อือ คุยแบบใส่อารมณ์เลยเด้ อืม ตอน โอ้ตอนไหม อืม ต้องหูปลาฮอทดอกไปไหมอย่างตี เดี๋ยวสิกินนอกรอบ <laughs> เลิศ เจ้ามักซื้อ หมูสามชั้นมาหั่นเองหมักเองค่ะ ตบท้ายสองตอน ว้า เยื่อเบาๆ <laughs> อ้าวอ้าว อย่างเนาะ